ถั่งเช่าคอดี้ไทย ถั่งเช่ามหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์
กลับเข้ามาครับในช่วงสุดท้ายนี้เราจะกลับเข้ามาที่แก๊งสแกมเมอร์เหมือนเดิมแต่อย่างที่บอกณขณะนี้มันมีการบอกว่าจริงๆแล้วที่รัฐบาลไม่ว่าจะเป็นคุณอนุทินหรือใครไม่ค่อยอยากปราบเพราะว่าเงินจากธุรกิจดำเหล่านี้มันเอามาซื้อเสียงเพื่อให้ได้สสจริงเท็จอย่างไรคุณนันทิวัฒน์
เราไม่ได้อยู่ขบวนการนั้นเราไม่รู้ว่ามันจริงขนาดไหนแต่เรื่องพวกนี้เข้าหูตลอดนะครับว่าคือวันนี้เนี่ยนักการเมืองมันถึงได้มีข่าวลือว่าไม่เอาเงินเข้าแบงก์ ฝากไว้ใต้ถุนบ้านตัวเองในห้องเก็บเงินใต้ถุน
เก็บไว้เป็นกองกองเลยไม่ใช่เป็นก้อนๆนะฮะ
ใช่เป็นเงินสด
เป็นกองกอง
ถูกต้องอยู่นะครับอยู่ในชั้นใต้ดินอยู่ในคลังของตัวเองทำบ้านแล้วก็ขุดใต้ดินทำเครื่องปกป้องกันอย่างดี
ก้อนละล้านอย่างเงี้ยนะมี
ใช่ใช่
พันก้อนอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ มีบางคนน่ะมีบางคนเล่าผมฟังนะ กองไว้ตั้งแต่พื้นจนถึงเพดานห้องอ่ะ คิดเอาแล้วกันมันจะเยอะขนาดไหน
ฮะ
ถามว่าทำไมผมก็ถามว่าทำไมไม่เอาเข้าแบงก์บอกเข้าแบงก์ถอนยากลำบากมันเห็นเส้นเงิน ฉะนั้นต้องเก็บเงินสดไว้ในบ้านเวลาซื้อเสียงเวลาทำโน่นนี่นั่น
อืม อืม
วันนี้ก็ถามว่ายังมีคนทำอย่างนี้อยู่ไหมมี
ผมว่าเยอะกว่าเดิม
เพราะว่าฝากแบงค์ไม่ได้ไง
ถูก
ฝากแบงค์แล้วมันเห็นคือเห็นที่เห็นชัดเจนก็คือเห็นที่ปปช
อืม
มันให้มันแสดงบัญชีทรัพย์สินไง ไปแสดงของแบงค์มันก็ตายเนี่ย ผมถามว่านักการเมืองชื่อต้นเนี่ยมีเงินแค่พันกว่าล้านเชื่อเหรอ
โชคดีที่ผมไม่ใช่เป็นนักการเมือง
ใช่ไหมผมไม่เชื่อว่าพี่ต้นมีแค่พันกว่าล้านไม่ใช่
ไม่เชื่อผมก็ไม่เชื่อใช่
ต้องอย่างนี้เนี่ยขี้หมูขี้หมาต้องหมื่นล้าน
ฮะ
นะเพราะว่าใช้จ่ายดูแลโอ้โหทุกอย่าง กระเป๋าเงินกระเป๋าทองของพรรคมันมีพันล้านมันกระเป๋าเงินไม่ได้กระเป๋าเงินแค่นี้พันล้านมันไม่ใช่กระเป๋า
ฮะ คุณผู้ชมลองคิดง่ายๆ เลือกตั้งครั้งหนึ่ง
ครับ
หนึ่งพรรคส่งผู้สมัครครบทุกเขตคือ400 ถูกไหมฮะ
ครับ ครับ ครับ
400เนี่ยเอาแค่กฎหมายกำหนดก่อนนะคนละ1.5
ครับ
ล้าน
ครับ
นั่น 600ล้านถูกไหมครับแต่ถ้าคนละ5
ครับ
ล้าน นั่นคือ 2,000 ถูกไหม
ครับ
ถ้าคนละ10 ล้าน 4,000โอ้โหคุณนันทิวัฒน์
ครับ ผู้สมัครเกรด A เอาไป30ผู้สมัครเกรด B เอาไป20 เกรด
ถูก
C เอาไป 10ผมถามว่าแค่เกรดเนี่ย
ถูก ก็ปาเข้าไปจะหมื่นล้านแล้ว
50 แล้วนะ มีผมเคยพูดกับ คนบางคนว่าวันนี้เนี่ย มีเงินแค่หมื่นล้านถ้าผมมีเงินเป็นแสนล้านนะผมใช้เงินแค่หมื่นล้านผมซื้อประเทศไทยได้
เพราะการเลือกตั้งหนึ่งครั้งนะครับคุณจะได้เป็นพรรคเขาว่ากันอย่างที่ว่าคุณจะได้เป็นพรรคเสียงข้างมากเนี่ย10,000 ล้านคุณได้เลย
ถูกต้อง
ซื้อเลยซื้ออย่างเดียวเลย
ที่ว่านี้เนี่ยขนาด สมัครนายกเทศมนตรี นะของบางพื้นที่ผมไม่ระบุพื้นที่ คนแพ้หมดไป300อ่ะ
ฮะ
คนแพ้หมดไป300ผมถามว่าคนชนะต้องหมดเท่าไหร่
นายกเล็กเนี่ยนะ
ถูกต้อง
300แล้วเหรอครับโอ้โห
ใช่ คนแพ้ต้องคนชนะต้องหมดไปเท่าไหร่ นะ ซื้อเสียงเทศบาลนายเทศบาลนครพื้นที่หนึ่งไม่ระบุจังหวัดเดี๋ยวเขามาฟ้องผม จ่ายหัวละ 2,000 2,000 นะ พี่ต้นมันบาทสองบาทเหรอ
ไม่ใช่
มันไม่ใช่นะ
หมื่นเสียงก็20 ล้าน
อบต.เดี๋ยวนี้ยัง1,000แล้วเลย มันอยู่ไม่ได้แล้วนะประเทศไทยอ่ะ
ทีนี้มันก็เลยกลายเป็นพูดตรงๆนะมันก็เลยกลายเป็นขี้ปากชาวบ้านว่านี่ไง ต่อให้10อนุทินก็ไม่กล้าเพราะว่ามันหยิกเล็บก็เจ็บเนื้อมันไปกระทบนักการเมืองข้างๆหมด
ผมอยากให้ ผมยุนะ ผมยุท่านอนุทินบอกว่าสวมหัวใจเสือกินดีหมีดีเสือหน่อย จัดการเลย วันนี้สแกมเมอร์คือปัญหาของประเทศไทยวันนี้คือสแกมเมอร์คือปัญหาจากเพื่อนบ้านเราแล้วหนีจากเพื่อนบ้านจะเข้าประเทศไทยถ้าท่านไม่จัดการวันนี้นะวันข้างหน้าวันพรุ่งนี้มันจะทำให้ประเทศไทย อยู่ภายใต้เงื้อมมือของคนทำสแกมเมอร์นักการเมืองเราจะเป็นขี้ข้าสแกมเมอร์นะครับซึ่งไม่ใช่สแกมเมอร์ต่างชาติด้วย นะเพราะมันไอ้พวกนี้มันทุกวันนี้ที่เราเห็นอยู่นะมันเป็นคนต่างชาติที่อาศัยเงินอาศัยมือคนไทยทำแต่วันพรุ่งนี้เนี่ยไอ้ผมมั่นใจว่าไอ้พวกเทาๆดำๆบ้านเราเนี่ย มันพร้อมจะเป็นสแกมเมอร์ตัวจริง
ฮะ
นะแล้วมันจะครอบงำประเทศแล้วประเทศไทยจะถูกตราหน้าว่าเป็นประเทศอาชญากรรม รับได้ไหม
แต่เอาพูดตรงๆนะครับตั้งแต่สัปดาห์ที่ผ่านมาจริงๆแล้วก็หลายสัปดาห์แล้วล่ะ พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานบิ๊กโจ๊กเขาเดินสายปุ๊บปุ๊บปุ๊บเขาเปิดที่แรกเลย นักการเมืองชอช้าง
อืม
เกี่ยวพันกับเงินพนันออนไลน์สุดท้ายกลายเป็นบิดไปเป็นสแกมเมอร์แล้วเขาก็ออกมาปฏิเสธ
อืม
จากวันนั้นจนวันนี้เอาถ้าคุณอนุทินเอาจริงเราไม่ได้บอกว่าชอช้างผิดหรือถูกมันก็ต้องเริ่มจากชอช้างไหมก็ยังไม่มีสัญญาณการเริ่มเลยว่าจะสอบอะไร
อืม
เป็นไปได้ป่ะล่ะ
นี่คือผมถึงยุท่านนายกไงว่าท่านต้องเอาจริงไหมว่ามันคือใคร นะ
ฮะ
แล้วท่านจะเป็นนายกไปอีกหลายหลายหลายงวดเลยไม่ใช่แค่งวดเดียวถ้าท่านกล้านะ
อืม
กินดีหมีดีเสือเลยจัดการฟันเพราะมันไม่ใช่ท่านไง
ฮะ
อ้าวมันไม่ใช่ท่านไม่ใช่พวกเราก็จัดการให้หมด
คืออนุทินชาญวีรกูลน่ะไม่เคยมีประวัติเสียด้านนี้อยู่แล้วเขาไม่เคยเกี่ยวพันกับธุรกิจแบบนี้
ถูกต้อง ใช่ เอาเถอะ
ฮะ
ผม จะเรียกว่าผมยุก็ได้นะยุให้ท่านจัดการ จริง
แล้วมันเหมือนมีกรรมนะคุณอันธิวัฒน์สมัยก่อนเราจะบอกว่าเราเนี่ยเกลียดกวนนักการเมืองคอร์รัปชัน
ใช่
ใช่ไหมครับมียุคหนึ่งท่านอาจารย์หม่อมคึกฤทธิ์บอกว่าถ้าการเมืองไทยไม่โกง
ปูทอง
ถนนปูด้วยทองคำหมดแล้วแต่ก่อนคือเอาเปอร์เซ็นต์
ใช่ ใช่
โครงการหักเปอร์เซ็นต์ไปคุยกับผู้รับเหมาโครงการนี้เอา 800 ล้าน
ใช่ แต่ก่อนเขาเรียกว่า 10% มาดาม 10%
ถูกเทนแล้วก็มาเป็นยุคที่เขาเรียกระบอบทักษิณปาเข้าไป 50%
50 50
ถูกไหมแต่เดี๋ยวนี้กลับกลายเป็นว่าไอ้เงินก้อนนี้ก็ยังเอาเหมือนเดิมนะ
เอาไม่ใช่ไม่เอาเอาอยู่
แต่โกงจากสแกมเมอร์อีก
ใช่
มันมีกรรมไหมประเทศไทย
นี่ไงครับผมถึงบอกว่าวันนี้เราน่าผิดหวังนะ กับ ระบบการตรวจสอบ ของประเทศไทย ผมบอกว่าชาวบ้านเห็นกันหมดนะว่านักการเมืองซื้อเสียงแต่คนที่ไม่เห็นนะชื่อกกต.นะนี่ก็คือเรื่องจริงนะ
เข้าใจ ฮะ
ผมก็ไม่รู้ว่า ผมนับใบแดงใบดำได้ นับได้ถ้วนเลยว่ามีกี่ใบ
เฮ้ยเลือกตั้งมา2 ปีแล้วทำไม
ใช่
เงียบกริบเลยอะ
เห็นไหม กริบเลยไง
ทั้งที่ตอนปี66นี้เขาบอกซื้อกันมาโหฬารมากเลยนะ
ชาวบ้านพูดกันทั่วระเบงเซ็งแซ่ถูกไหม
ฮะ
แต่ว่ากกต.เงียบกริบ ผมไม่รู้ ต้องบอกว่าหนึ่งท่านไม่มีฝีมือ ตรวจจับไม่ได้เลย
ฮะ
สองหรือท่านรู้ได้ระแคะระคายแต่ท่านไม่สามารถหาหลักฐานได้สามนักการเมืองประเทศไทยดีมากไม่ซื้อเสียงเลย
ฮะ
อันไหนควรจะข้อไหนจะถูก
ไม่รู้เหมือนกัน
ใช่ไหม
อาจจะไม่มีซื้อเสียงเลยนะแหมประเทศไทยเป็นประเทศที่ดีที่สุดในโลก
ไม่มี ขาวสะอาด ขาวสะอาดเนาะ
นักการเมืองนี่ไม่เคยมีคดี
ไม่มี
ไม่เคยฉ้อราษฎร์บังหลวง
ไม่เคย นะ
พูดไปก็คันปาก
ไม่คือ วันนี้เนี่ยผมอยากจะพูดตรงๆนะครับว่าเราต้องมาช่วยกันนะ ผมถึงบอกว่าในสายตาผมนะท่านนายกยังเป็นคนดีอยู่นะเป็นหนึ่งตัวเลือกที่ดูดีมากเลยผมบอกท่านช่วยล้างบ้านล้างมือให้สะอาดหน่อยเถอะ
ฮะ
ถือโอกาสนี้เลย
อ่ะ
บริษัทคอดี้ไบโอเทคจำกัด ได้ทำวิจัยร่วมกับมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ เรื่องกรรมวิธีการเพาะเลี้ยงเห็ดถั่งเช่าทิเบต
เป็นถังหมักปฏิกรณ์ชีวภาพแนวนอน
ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสารสกัดจากถั่งเช่า ตราคอดี้ไทย
ให้ปริมาณสารสกัดคอร์ดิซิปิน 0.65 มิลลิกรัมต่อแคปซูล
แต่คุณผู้ชม เมื่อกี้ผมพูดไปแล้วว่าประเทศไทยแต่ก่อนฉ้อราษฎร์บังหลวงคอร์รัปชัน
ครับ
ตอนนี้สแกมเมอร์คือก็หลอกลวงเงินทั้งนั้นเอามาซื้อเสียงแต่ความชอกช้ำระกำของประเทศไทยคือตอนนี้ฝ่ายค้านเอาฝ่ายค้านก่อนนะที่เขาเรียกกันว่าฝ่ายแค้นคือพรรคเพื่อไทยก็ขยับไม่ได้อีกเพราะถ้าเริ่มเปิดเรื่องสแกมเมอร์มันก็แทงกลับไปที่คุณแพทองธารอีกเรื่องเขมรอีก
ครับ อ่ะ ก็ คลิปเดียวครับ เปิดคลิปนั้นคลิปเดียวเพื่อไทยก็ตอบไม่ไปไม่เป็น
ไม่ คือเพื่อไทยแทนที่จะได้ทำหน้าที่ถูกไหม
ทำไม่ได้
ก็ทำไม่ได้อีก ส่วนประชาชนมี100 กว่าดันเป็นฝ่ายค้ำอีกสิ
ก็ช่วยไม่ได้เหมือนกัน
คือมัน จะซักฟอกให้เต็มที่ก็กลัวว่าไอ้ขั้นตอนการแก้รัฐธรรมนูญที่เขาหายใจเข้าหายใจออกก็เดี๋ยวจะล้มอีกตกลงจะฝากความหวังไว้ที่ใครได้
คือวันนี้เนี่ยผมพูดตรงๆนะ ผมไม่มีความหวังเหลืออะไรอยู่กับรัฐสภาแห่งนี้
ทั้งฝ่ายค้ำฝ่ายแค้นฝ่ายรัฐบาลเลย 3ฝ่ายเลย
ใช่ใช่ใช่ ผม ไม่รู้สิ ผมเลือกมากไปหรือเปล่าผมไม่รู้นะแต่ผมว่ามันดูไปตรงไหนมันไม่เห็นคนสวยคนหล่อเลยอ่ะ
ฮะ
ว่าเห็นแต่โอ้อะไรก็ไม่รู้
แต่มันก็มีนะครับคุณผู้ชมคือเราจำเป็นที่ต้องพูดกันจริงๆว่าประเทศไทยเนี่ยณขณะนี้มันถูกล็อกแล้วว่า
ครับ
เราจะเดินหน้าไปสู่การเลือกตั้งในปี 2569 จะเดือนอะไรไม่รู้ล่ะมีนาคมเมษายนพฤษภาคมอยู่ประมาณเนี้ย
ครับ
แน่นอน ความหวังของประชาชนในการเลือกตั้งคือเราจะต้องได้คนดีเข้ามาทำหน้าที่
ครับ ครับ
เข้ามาเป็นฝ่ายนิติบัญญัติเข้ามาเป็นตัวแทนประชาชนแล้วเราจะเหลือใครล่ะครับถ้าอย่างนี้
วันนี้เนี่ยผม สารภาพนะ ผมไม่ค่อยเห็นความหวังจากพรรคการเมืองที่มีอยู่ขณะนี้เท่าไหร่นะ แต่ขณะเดียวกันพรรคที่กำลังจะมาตั้งกันใหม่หรือพรรคที่กำลังฟอร์มทีมกันอยู่ขณะนี้เนี่ยผมก็บางคนก็ดูดีนะ ผมอยากจะบอกกับนักการเมืองพรรคการเมืองที่เป็นจะเรียกตัวเองว่าน้ำดีก็ได้นะ วันนี้เนี่ยท่านลองลดทิฐิลงนะครับลดทิฐิลดอัตราของตัวเองลงนะ แล้วทำอย่างที่มาเลเซียทำนะครับจากเป็นพรรคอลแลนซ์
อัมโนอะไรอย่างนั้น
อัมโนอะไรประมาณนั้นแล้วตกลงกันเลยครับ ไม่ใช่สิ่งที่มาเลเซียทำประเทศเดียวประเทศอื่นก็ในยุโรปก็ทำนะ คือพื้นที่นี้ ผมยกให้คุณผมไม่แข่งขัน
คือท่านน่ะณขณะนี้ท่านต้องยอมรับก่อนว่าความนิยมชมชอบในตัวบุคคลน่ะท่านมีแต่องคาพยพในการสู้ระดับชาติท่านยาก
ครับ ไม่พอ
ต้องหลบให้กันได้ต้องจับให้กันได้
อันเนี้ยผมเราประกาศเปิดเผยต้องประกาศเปิดเผยว่าผมในพรรคกพรรคขพรรคคสามพรรคนี้จะเป็นพันธมิตรทางการเมืองกัน แพ้ชนะเราจะแพ้ด้วยกันชนะเราจะชนะด้วยกันนะแบ่งพื้นที่กันเล่นพื้นที่นี้เราจะไม่เล่นเราเปิดทางให้สู้เต็มที่เลยนะ ผู้สนับสนุนของพรรคเราพร้อมจะเทเสียงให้พี่ต้นในนามพรรคก อะไรประมาณอย่าง
แล้วก็กล้าประกาศนโยบายไปเลยว่า พอเข้ามาแล้วถอนรากถอนโคนขุดสแกมเมอร์ออกไม่ว่ามันจะใหญ่แค่ไหนมันจะเป็นใคร
เราจะทำอะไรบ้าง ใช่ ใช่ครับ ถูกต้องครับ ถูกต้องครับ
ใช่ไหมแต่ณขณะนี้ตามหน้าเสื่อการเมืองก่อนจริงๆพรรครัฐบาลโดยภูมิใจไทยก็ยังถือไพ่เหนือกว่าคนอื่นอยู่นะ
ถูกต้องครับ ทุกอย่างเขาดูดีหมดนะนี่ผมพูดแบบแฟร์ๆนะ
ฮะ
ผมไม่รู้จักใครในพรรคนั้นเลยนะ
ฮะ
เคยเห็นหน้าท่านนายกบ้างเล็กน้อยนะครับแต่ว่าวันนี้เนี่ย ด้วยเหตุที่ท่านเป็นตัวเลือกเดียวที่ผมเห็นอยู่ขณะนี้ผมก็บอกว่า
อืม
ท่านตั้งหน้าตั้งตาแต่ครับ พยายามทำอะไรให้มันแตกต่างจากนักการเมืองเก่าๆนะแล้วท่านจะสามารถเป็นนายกในสมัยหน้าได้อีก ไม่ใช่แค่4 เดือนอย่างนี้
คือถ้าคุณอนุทินณขณะนี้กลับไม่ใช่กลับ
ครับ
รีบแล้วก็ เอาจริงเอาจัง
ครับ
คะแนนจะวิ่งไปหาแต่ถ้าเมื่อไหร่
ใช่
กฎหมายสหรัฐอเมริกาฉบับนั้นเปิดเผยชื่อออกมานะ
เมื่อไหร่ที่ ร่างกฎหมาย Dismantle Foreign Scam ไอ้พวกนี้นะครับแอคของเขาเนี่ยประกาศผ่านสภานะแล้วเขาบอกเส้นเงินบอกรายชื่อสสหรือนักการเมืองบ้านเราข้าราชการบ้านเราที่อยู่ในแบ็คลิสต์ของเขา
ฮะ ฮะ ฮะ
วันนี้ละงามหน้า
ถูกไหมเพราะว่าจริงๆแล้วคุณเป็นรัฐบาลเนี่ยต่อให้คุณบอกคุณไม่รู้อยู่ในกฎหมาย
ถูกต้อง
เขาไม่มีใครเชื่อหรอก
ถ้าเราไม่จัดการเองแล้วมีคนอื่นเขาจัดการนะประเทศไทยหน้าไม่มีอะไรเหลือ
ถูกไหม
เกียรติยศเกียรติศักดิ์ของประเทศไทยจะไม่หลงเหลืออะไรเลย
ฮะ
ครับเหมือนครั้งหนึ่งที่เราเคยมีชื่อแคนดิเดตนายกแล้วถูกปฏิเสธจากประเทศมหาอำนาจว่าคนนี้
แล้วถึง
ห้ามเข้าประเทศ
ใช่ใช่ใช่
นะหน้าแหกไหมล่ะ
ถูก หมดเลยนะขนาดนั้น
หน้าแหกไหม
ใสแหววเลยนะว่าจะโอกาสจะเป็นนายกรัฐมนตรีเพราะเขาก็รวบรวมเฉพาะกิจมาจำได้พอออกมาทีเดียว
ถูกต้อง ถูกต้อง พี่ต้นจำได้นะพี่ต้นจำได้นะ หน้าแหกเลยใช่คือวันนี้ผมไม่อยากให้ประเทศไทยไปถึงจุดนั้นนะ
จบเลย
ผมว่า ท่านนายกล้างบ้านนะครับ จัดการกับพวกสแกมเมอร์จัดการกับพวกฟอกเงินให้ขาวสะอาดเลย ยุให้ท่านทำแล้วท่านจะได้คะแนนเสียงแบบโอ้โหท่วมท้นครับ
แล้วถ้าไปถึงจุดนั้นเมื่อไหร่ ที่ฝ่ายแค้นกับฝ่ายค้ำเมื่อสักครู่นี้ทีเนี้ยประชาชนจะไม่สนแล้วว่าใครเขาสองคนจะรวมกันแล้วลุมสกรัมท่านทันทีถูกไหม
ใช่ ใช่
แล้วท่านจะหนีไม่หลุดเลย
ใช่
ถูกไหมครับเอาล่ะทั้งหมดนี้แหละครับก็คือ
ใช่ครับ
สิ่งที่กำลังเกิดขึ้นตั้งแต่เขมรจนกระทั่งมาถึงประเทศไทยจาก ความมั่นคงจนกระทั่งมาสแกมเมอร์ยังเป็นปัญหาข้อใหญ่ๆอยู่นะ
ยังมีค้างอยู่ครับ
ยังเป็นปัญหาข้อใหญ่
เวลามัน พี่ต้นเอาเวลาสัก2 ชั่วโมงสิ
<laughs> เอาไว้เดี๋ยวผมเชิญมาใหม่เดี๋ยวดูซิว่ารัฐบาลเขาทำยังไงแต่วันนี้นะครับผมและคุณนันทิวัฒน์ต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วกลับมาพบกันอย่างนี้ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เรื่องนี้ต้องเคลียร์
ครับผม
Top News 77 ครับวันนี้เราสองคนลาคุณผู้ชมไปก่อนครับสวัสดีครับ
ครับ